ห้า เหตุผลที่ทำให้ออกฟอร์ดเป็นอันดับหนึ่งของโลก อันดับหนึ่งคือคุณภาพการเรียนการสอนที่ยอดเยี่ยม โห ถ้าไม่ยอดเยี่ยมเนี่ยเขาคงไม่มี สองร้อยห้าสิบ หลักสูตรแล้วก็ สามสิบ คณะ ข้อที่ สอง คือมหาลัยนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมาก มีฟิตเนส มีขนมกินให้ฟรี มีห้องสมุด โอ้ แล้วก็มีห้องแลบ ยิ่งในห้องสมุดเขาเข้าไปเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในนั้นได้ตลอดชีวิต ส่วนอีกอันหนึ่งคือบัณฑิตจบใหม่โอกาสได้งานสูง อย่างเช่นว่ายกตัวอย่างนายกรัฐมนตรีในประเทศอังกฤษก็ส่วนใหญ่ก็จบจากที่ออกฟอร์ดนะคะ อันดับ สี่ คือเขามี service หลาย ๆ อย่าง มีเรื่องของการปฐมพยาบาล มีโรงพยาบาล มีการ consult เรื่องของสุขภาพ จริง ๆ มหาลัยออกฟอร์ดเนี่ยพี่ปูชอบอยู่อย่างหนึ่งคือเขาเน้นคุณภาพชีวิตของนักศึกษา ฉะนั้นเขาจะมีระบบหรือ service ที่ support นักศึกษา มีเรื่องของประกัน มีการรักษาสุขภาพฟรี มีฟิตเนส คนที่มีสุขภาพดีอะเวลาเรียนอะไรมันก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ดี อันดับ ห้า เมืองออกฟอร์ด ถ้าไปเมืองเนี้ยมันเป็นเมืองของการศึกษาพี่ว่าประเทศเนี้ยเป็นประเทศที่น่าอยู่ฉะนั้นถ้าใครอยากมีคอมเมนต์เด็ด ๆ ดีๆ โดนๆ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ